การที่ฉันแม่งเป็นหนี้10 ล้านได้หมายความว่าเนี่ยฉันน่ะมีความสามารถในการทำเงินนะมันถึงมีหนี้10 ล้านเกิดขึ้นถ้าเราตั้งคำถามไม่ตรงพลังมันจะมีแต่คำถามที่เหยียบตัวเองให้จมดินความรู้สึกแม่งแบบโหดำดิ่งไปเลยอะถ้าเราตั้งคำถามแล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่อะคุณจะไปตั้งคำถามแบบนั้นทำไมคนอื่นมาพูดให้เรารู้สึกแย่ยังไม่เท่ากับตัวเองตั้งคำถามให้ตัวเองแย่เลย เทรดใช้หนี้มันไม่ดียังไง ถ้าถามว่ามันไม่ดียังไงจริงๆมันไม่ได้เชิงว่าดีหรือไม่ดีในตัวของมันหรอก มันไม่ดีตรงที่ไม่ดีต่อพฤติกรรมของเรา เวลาที่เราเทรดมันไม่ดีต่ออารมณ์ของเราเวลาที่เราเทรดมันไม่ดีต่อพลังงานความคิดการตัดสินใจของเราเวลาที่เราเทรดค่ะมันไม่ดีเลยได้เคยแชร์ทุกคนไปแล้วว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหานี่แหละเสร็จแล้วก็โดนโกงไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวคือเราก็ตื่นเต้นอ่ะแล้วเราก็แบบเฮ้ยคำนวณกดเครื่องคิดเลขดูแล้วแล้วเฮ้ยมันคุ้มมากเลยไอ้เราก็หวังดีไงหวังดีกับเพื่อนหวังดีกับคนรู้จักนะแล้วช่วงนั้นเต้ก็เป็นอาจารย์สอนแบบนี้แหละหวังดีกับนักเรียนด้วยก็แบบชวนนักเรียนนะเฮ้ยพี่มันมีโปรเจกต์นี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะด้วยความตื่นเต้นแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเต้ก็ลงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชวนชวนชวนกันไป แล้วก็ลง แล้วไม่นานนะคะ ข่าวร้ายก็เข้ามาครอบ ชีวิตข้านะคะก็คือทุกคนลองนึกดูว่าจากคนที่มีเงินอะหลัก10 ล้านนะหลัก10 ล้านนะกลายเป็นว่าหลังจากที่เรารู้ว่าเราโดนหลอกโดนโกงใช่ไหมภายในข้ามคืนอะกลายเป็นคนที่มีหนี้เป็นหลัก10 ล้านวันที่รู้เรื่องวันแรกเนี่ย เหมือนตัวเองฝันอยู่อะแล้วแบบคือไม่คิดว่ามันจะจริงอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือเงินมันเยอะมากเรารู้เลยว่าเราอะเหมือนไร้ความรู้สึกอะแบบตัวมันชาทุกคนเข้าใจอาการตัวชาใช่ป่ะเหมือนฝันอะมันเพราะว่าตัวมันชาไงมันกำลังช็อกอยู่นะแล้วก็หายใจแบบ ฮึดฮัดฮึดฮัดแบบติดขัดไปหมดเลยควบคุมอะไรตัวเองไม่ได้แล้วรู้สึกแบบชาแล้วแบงค์เลยตอนที่รู้จนสุดท้ายอะเราอะโชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ผ่านการฝึกฝนตัวเองผ่านการฝึกฝนตัวเองผ่านการกรรมฐานผ่านการฝึกตัวเองให้เราอะอยู่ เท่าทันตัวเองเท่าทันสติตัวเองแล้วก็อยู่กับปัจจุบันโชคดีมากที่เหตุการณ์มันเกิดอีตอนที่เราเนี่ยเข้าใจกับการอยู่กับปัจจุบันนะทุกคนพอเรามีสติกลับมาเราก็แบบเฮ้ย มันจริงแหละเรารู้ว่ามันคือเรื่องจริงใช่ไหมคะถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากแล้วตอนนั้นนะ ตุ้ยก็รู้เลยว่าเฮ้ยเราอะหาเงินหลากหลาย10 ล้านได้เรา ทำยังไงว่าเราถึงหาเงินได้แล้วตอนเนี้ยเงินมันหายไป วันนั้นตุ้ยคิดเลยว่าเนี่ยคือบททดสอบนะที่อยู่ดีๆอ่ะเงินของเราอ่ะมันหายไป แล้วเงินพวกนั้นอ่ะเราสร้างมันมายังไง เต้ยก็คิดเลยว่าเฮ้ยเราเทรดได้ว่ะมาจากการเทรดนะฉันสร้างมันจากการที่ฉันเทรดมันเทรดมันแล้วก็เทรดจนแบบเงินมัน เติบโตมาเรื่อยๆจนเรามีเงินมากขนาดนี้ก็มาจากการเทรดที่แน่ๆเลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเต้ยต้องบอกนักลงทุนที่เราไปชวนอะนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบอกกับทุกคนเลยว่าในฐานะที่เต้ยเป็นคนชักชวนนะในการลงทุนครั้งนี้ขอรับผิดชอบทุกบาททุกสตางค์เลย แต่ว่าตอนนี้ไม่มีสักบาท เพราะว่าตอนนี้คือติดลบเลยนะติดลบเป็นหลัก10 ล้านเลยนะไม่มีสักบาทนะแต่ว่าขอรับผิดชอบแล้วก็บอกเขาว่าคืนให้แน่นอนแต่โชคดีที่แบบทุกคนเข้าใจเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเราเพราะเราเป็นอาจารย์เขาในการสอนเทรดด้วยแล้วเราให้ความรู้ในการเทรดที่เขาสามารถเทรดทำเงินได้เหมือนกันก็บอกทุกคนเลยว่าขอผ่อนจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะ แล้วถ้าเกิดว่าสัปดาห์ไหนมันติดลบจริงๆอ่ะจะบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เทรดไม่ได้คือเต้ยจะให้ดูเลยให้ดูพอร์ตเลยว่าผลประกอบการสัปดาห์นี้มันมีเท่านี้นะเต้ยขอผ่อนจ่ายทุกคนเท่านี้เท่านี้เท่านี้เฉลี่ยกันนะเราขอเหลือไว้เก็บไว้กินข้าวบ้างนะทุกคนรู้ไหมว่าต้องทำขนาดนั้นเลยนะช่วงนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนรู้ไหมว่าโคตรกดดันตัวเองเลย โคตรเครียดเลยเครียดแบบที่ไม่รู้ตัวเพราะเราอะต้องโฟกัสในการเทรดทุกคนรู้ไหม ถ้าเปิดกราฟมาอย่างเงี้ยกว่าจะ กด ออเดอร์กว่าจะกดแบบเข้าตัดสินใจเข้าสักไม้นึงอะคิดแล้วคิดอีก จากที่เป็นคนมีความมั่นใจว่าจุดนี้ไปแน่นอนจุดนี้เข้าแน่นอนแล้วชัวร์มากแต่หลังจากที่เราอะกลับไปเป็นหนี้อีกรอบนึงอะต่อให้เราเก่งมากๆเลยนะในช่วงนั้นอะ รู้ไหมว่ามือไม้นี่สั่นมากเลยอะ ไม่กล้าที่จะกดเปิดออเดอร์ไม่กล้าที่จะเปิดไม้ไม่กล้าที่จะ เข้าเทรดเลยแล้วก็นั่งดู balance ในพอร์ตอะแล้วมันก็ผ่านไป1สัปดาห์แล้วเราอะก็ไม่ได้ทำตามคำพูดทำตามสัญญาที่บอกว่า จะผ่อนจ่าย แล้วก็ผ่านเข้าสัปดาห์ที่2ก็ไม่ได้มี เรากลายเป็นคนผิดคำพูดทันทีโหตอนนั้นโคตรเครียดเลยแล้วก็เลยแบบเว้ยตัดสินใจต้องเทรด เต้ก็เทรดนะพอเทรดปุ๊บก็วางแผน มี SLTP ชัดเจน แต่แพ้ แล้วก็แพ้อีก แล้วก็แพ้อีก ไอ้บางจุดเนี้ยแม่งวิเคราะห์แล้วก็รอมาทั้งวันแล้วดันเป็นแผนที่เข้าปุ๊บแพ้อีก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นนะทำให้เงินที่เรามีเนี่ย balance ที่เราแบบเห็นว่า balance เนี่ยเราสามารถทำกำไรแล้วก็ ค่อยๆที่จะต่อยอด ให้เงินมันงอกขึ้นมามีผลกำไรขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไปแบ่งใช้หนี้กลับกลายเป็นว่า balance ลดน้อยลงเงินมันน้อยลงแล้วอะ หมายความว่าฉันน่ะต้องเพิ่มไม้เทรดมากขึ้น หมายความว่าฉันอาจจะต้องหาโอกาสในการเข้ามากขึ้น หมายความว่าฉันเนี่ยจะต้องหาจุดที่มันแม่นมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้กด over lot ได้ในบางจุดคิดขนาดนั้นเลยนะ เราต้องแบบโหมานั่งวางแผนว่าจะทำยังไงวะให้มันกดเทรดให้ได้จะทำยังไงวะให้มัน buy ให้ได้ให้มัน sell ให้ได้ให้มันทำกำไรให้ได้ จะต้อง over lot ในแผนนี้เพราะว่าเป็นจุดที่จากสถิติมั่นใจมาก แต่พอ over lot ปุ๊บแผนนั้นนะแทนที่จะเป็นไปตามแผนอะ กลายเป็นว่าแผนนั้นแพ้อีกทีนี้หนักกว่าเดิมเลย หนักกว่าเดิมเลยแล้วก็สุดท้ายได้รู้แล้วว่าเอ้ยเริ่มคุมตัวเองไม่ได้ละ เริ่มคุมตัวเองไม่ได้ละแล้วก็หยุดเทรด ผ่านไป3สัปดาห์แล้ววินาทีนั้น อยู่กรุงเทพพอดีตอนนั้นรู้จักอาจารย์ซิ่งแหละนะกำลังมีผู้ชายมาจีบทดสอบหน่อยมึงรักกูจริงเปล่าเรียกซิ่งมาออกมาคุยนอกบ้านแล้วก็บอกว่าขอยืมเงินหน่อยสิ10 ล้านโอ้โหซิ่งร้องไห้เลยกูไม่มีเงินให้มึงหรอตอนนั้นคือไม่มี คือเราเนี่ยมันจนปัญญาจริงๆอ่ะกูไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนเนี่ยคือเหมือนกับว่าไม่มีอ่ะไอเราก็คิดว่าผู้ชายมาจีบกู บ้านมึงต้องรวยสิมึงต้องรวยมึงก็เป็นเทรดเดอร์มึงจบนอกใช่ไหมกูคาดหวังกับชีวิตคู่กูมากเลยแหละว่าสามีกูจะต้องรวยฮะตลกว่ายังจำได้อยู่เลยนะคะแล้วสุดท้ายพอเขาปฏิเสธใช่ไหมเราก็แบบสูดลมหายใจลึกๆแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปได้ยากอะที่เงิน10 ล้านอะผู้ชายคนนี้จะให้เรา มันไม่ได้หมายถึงว่าซิ่งให้ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีไงนึกออกใช่ไหมตอนนั้นซิ่งก็อายุไม่ได้เยอะอะนะเราอายุไม่ได้เยอะนะคะถ้าย้อนไปตอนนั้น อายุ24 25เองนะคุณดูคิดดูว่าอายุ24 25เองนะแล้วเงิน10 ล้านอะเยอะไหมเยอะมากเต้ยก็เลยกลับไปปรับ mindset ตัวเองกลับไปฟังพวกกฎแรงดึงดูดกลับไปฟังคลิปอาจารย์บัณฑิตกลับไปฟังแบบพัฒนาตัวเองกลับไปเช็คตัวเองใหม่กลับไปแบบไม่เทรดเลยอะแล้วทีนี้ค่ะ มันก็มีความคิด วาบเข้ามาในหัวใช่ จักรวาลส่งโจทย์ไม่ผิดคนหรอกเพราะว่าเราแม่งหาเงินได้ขนาดนี้หมายความว่าเราโคตรเก่งเลย แล้ว จักรวาลส่งโจทย์เนี้ย มาเพื่อทดสอบความแกร่งของเรามาเพื่อทดสอบความเก่งของเราว่าเราเจ๋งจริงเปล่าว่าเราเก่งจริงเปล่า และ การที่ฉันแม่งเป็นหนี้10 ล้านได้ หมายความว่าเนี่ยฉันน่ะมีความสามารถในการทำเงินนะ มันถึงมีหนี้10 ล้านเกิดขึ้นการที่เราทำงานหาเงินใช้หนี้อ่ะทุกคนคิดว่าเราไม่เก่งเหรอได้รู้เลยอะว่าทุกคนอะที่สามารถทำงานแล้วก็มีเงินชดใช้หนี้สินที่มันเกิดขึ้น ที่เราก็ไม่ได้อยากไปหรอกบางทีมันก็มาจากการตัดสินใจผิดพลาดของเราใช่ไหมทุกคนโคตรเจ๋งแล้วนะเว้ยคุณแม่งโคตรเก่งเลยนะเว้ยบางคนนี่คือแบบทำงานใช้หนี้แล้วแบบหมดหนี้ได้แล้วก็แบบโหรู้สึกว่าชีวิตแบบปลดแอกเลยอะ คุณโคตรเจ๋งเลยคุณถ้าคุณเป็นหนี้เป็นล้านได้แล้วคุณใช้หนี้เป็นล้านได้อะคุณแม่งโคตรเก่งเลยคุณลองมองเห็นความเก่งของคุณดูพอเต้ยแบบวาบเข้ามาเออว่ะเป็นหนี้10 ล้านได้ เราหา10 ล้านได้เฮ้ยจริงๆไอ้10 ล้านเนี่ยกูผ่านมันมาแล้วด้วยซ้ำเต้ยคิดแบบนั้นเลยค่ะ เฮ้ยเราแม่งมีความสามารถเราเคยทำมันได้แล้วอะแล้วเราแบบทำ10 ล้านเนี่ยได้มากกว่า10 ล้านอีก นึกออกไหมคะเต้ยก็ย้อนกลับไปเลยว่าเฮ้ยแล้วฉันมีชุดความรู้อะไรวะตอนนั้นที่ทำเงินได้เป็น10 ล้าน แค่นั้นเลยค่ะเต้ยก็กลับมาวาดรูปพวกเนี้ยเวลาที่เต้ยวางแผนเทรดทุกคนเห็นไหมว่าทุกครั้งที่เต้ยวางแผนเทรดทำไมเต้ยถึง วาดรูปวาดรูปแล้วก็วาดรูปให้สมองมันจดจำ pattern ของการทำเงินให้สมองมันเห็นให้สายตามันเห็นแล้วจดจำว่าเนี่ยมึงเทรดท่านี้นะมึงเทรดท่านี้นะมึงเทรด pattern นี้นะ รู้ไว้เลยว่าเจอแบบเนี้ยเทรดเจอแบบเนี้ยเทรดรู้ไว้เลยว่าเห็นแบบเนี้ยสถิติแม่งดี ให้มั่นใจคือแบบกลับมาทบทวนการวาดรูปกลับมาดู checklist การเทรดของเรากลับมาดูว่าเราเทรดแบบนี้นะ แล้วก็ โฟกัสอะไรสิ่งนั้นขยายใหญ่ ถ้าเราไปโฟกัสว่า จะใช้หนี้เขาทันไหมวะ จะมีเงินให้เขาไหมเดือนนี้จะพอหรือเปล่าสัปดาห์นี้จะเทรดได้ไหมถ้าเราไปโฟกัสแต่อะไรพวกนั้นตั้งคำถามที่มันไม่ทรงพลังอ่ะ มันก็จะได้แต่อะไรเข้ามา ถ้าเราตั้งคำถามไม่ทรงพลังมันจะมีแต่คำถามที่เหยียบตัวเองให้จมดินคิดแต่ว่าจะพอไหมจะทันไหม เป็นไงคะความรู้สึกอะความรู้สึกแม่งแบบโหดำดิ่งไปเลยอะจริงไหมคะ ถ้าเราตั้งคำถามแล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่อะคุณจะไปตั้งคำถามแบบนั้นทำไม คนอื่นมาพูดให้เรารู้สึกแย่ยังไม่เท่ากับตัวเองตั้งคำถามให้ตัวเองแย่เลย เข้าใจใช่ปะดังนั้นเนี่ยก็เลยต้อง คิด ตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ นะคะให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยเราแม่งโคตรเก่งเลยเราแม่งโคตรเจ๋งเลย เรามีกลยุทธ์การทำเงินเรามีกลยุทธ์เทคนิคที่โคตรดีสถิติโคตรดีเลยเฮ้ยเทคนิคนี้พฤติกรรมนี้โคตรเจ๋งเลยแล้วก็โฟกัส ที่วิธีการเท่านั้น เต้ยก็ตั้งต้นใหม่เลย เรารู้อยู่แล้วว่ารูปแบบของความสำเร็จมาจากการตั้งใจ โฟกัส อย่างจริงจัง ทุกคนฟังดีๆนะความสำเร็จนะมาจากการตั้งใจ นะโฟกัส อย่างจริงจัง กับเป้าหมายของเรา เต้ยก็ตั้งเป้าหมายมาเลยปึ้งนี่คือเป้าหมายฉัน ตั้งไว้ให้เสร็จเต้ยเขียนนะ ว่าไอ้เป้าหมายเนี้ย นะคะฉันมีพอร์ตเท่านี้เต้ยเขียนเลยว่าเต้ยจะเทรด เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ใช้ความเสี่ยงกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ละไม้ใช้ความเสี่ยงเท่านี้ออกหลอตเท่าไหร่เวลาคุณเขียนนะว่าเฮ้ยฉันมีพอร์ต 10,000 เหรียญนะเทรด 5% เป็นเท่านี้นะ ไม้นี้ 5% ระยะ SLTP ระยะเท่านี้นะมันจะออกมากี่หลอตแผนนี้เต้ยเขียนละเอียดเลยว่าเต้ยจะเทรดไม้ที่1แบบนี้ไม้ที่2แบบนี้ไม้ที่3แบบนี้ใน day 1แล้วก็จะเทรดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขียนชัดมาก เขียนชัดมากแล้วก็เราเห็นเลยว่าเฮ้ย ฉันเทรดวันละ7ไม้นะขอ7ไม้ตามนี้เลย แล้วก็เห็นเลยว่าวันต่อไปเป็นยังไงวันต่อไปเป็นยังไงวันต่อไปเป็นยังไงเห็นชัดเลยค่ะเห็นชัดเลยเมื่อก่อนเต้เทรด7ไม้เพราะว่ามันเทรดได้ง่ายมากเพราะเมื่อก่อนเต้เทรดผลิตภัณฑ์คือ28ผลิตภัณฑ์ คุณจะตกใจว่าเทรดอะไรตั้งเยอะ28ผลิตภัณฑ์เทรดคู่เงินเทรดคู่เงินเทรดทองอะไรเงี้ยรวมทั้งหมดประมาณ28ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เทรดวันละ7ออเดอร์เนี่ยชิลมาก แล้วมั่นใจมาก แล้วก็โฟกัสแบบนั้นเลย เวลาที่วางแผนเทรดเสร็จเนี่ยอย่างเต้ยนะ จะวางแผนเทรดไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็จะตั้ง alert จุดไหนมั่นใจ สถิติดีแล้วเต้ยก็วาง limit order ไปเลยนะ วาง buy limit sell limit SLTP ให้ชัด แล้วก็นะมีรูปแบบของการทำ portfolio ที่ชัดเจน คือมี portfolio ทุกคนรู้จักใช่ไหม มีพอร์ตของตัวเองอะที่เห็นตัวเลขชัดเจนเลยว่า ฉันเทรดแบบนี้ ใช้กลยุทธ์แบบนี้นะคะ พอร์ตเริ่มต้นเท่านี้นะคะ แล้วเราก็เทรดแล้วมันเติบโตยังไง มีชัดเจนเลย วางแผนเป้าหมายชัด แล้วก็โฟกัสตามนั้น ใช้เวลา 8 เดือนนะคะ ในการปลดหนี้ทั้งหมดนะ ด้วยเงิน 10 ล้านบาทนะ เงินตั้งต้นนะคะคือ10,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ 10,000 เหรียญตอนนั้นประมาณ 300,000 นะคะ ใช้เวลา 8 เดือน ใช้หนี้ครบหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เล่าให้ทุกคนฟังนะว่าถ้าหากว่าเราโฟกัสตั้งใจอย่างจริงจังนะคะ เราสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์แบบเนี้ย แบบที่เต้เล่าให้คุณฟังอะนะได้อย่างชัดเจนเลย ถ้าใครที่รู้จัก BPM นะคะ แล้วก็เคยได้เรียนใน Academy นะคะ คุณจะเห็นเลยว่ามันเป็นไปได้ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้เรียนนะคะได้ตั้งใจนะ วันนี้เต้เพิ่งโพสต์ไปใช่ไหมว่าเอ้ยมันเป็นโปรเจกต์แล้วกัน ที่อยากให้ทุกคนได้เรียน แล้วคุณจะเห็นเลยว่าเทรดได้เดือนละแสนเดือนละล้านมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มันง่ายมากค่ะ แล้วมันง่ายมานานแล้วด้วย ใน Bravo คนทำได้เยอะแยะนะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนักเรียนใน Bravo เนี่ยถึงทำเดือนละล้านได้ง่ายทำ10 ล้านได้ง่าย บางคนทำเป็น100 ล้านได้ง่ายด้วยนะคะ ตอนนี้คือหลายคนเนี่ยเทรดได้เยอะมากนะคะ มันง่ายสำหรับเราเลยค่ะ ง่ายสำหรับ Bravo เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราโฟกัสตั้งใจอย่างจริงจังในการทำจริงๆ คนที่ยังไม่เคยเข้าใจแล้วยังทำไม่ได้คือยังไม่ได้โฟกัสเท่านั้นเอง ถ้าเราโฟกัสตั้งใจอย่างจริงจังนะ ขอให้คุณเชื่อเหอะ พูดจากปากของเต้ยเลยที่ทำซ้ำทำซ้ำแล้วก็ทำซ้ำด้วยโมเดล 8 เดือนของเต้ยเนี่ย จากเวลาถ้าเวลาคุณเคยฟังสิ่งที่เต้ยพูดนะ ที่เวลามีคนถามว่าอาจารย์เต้ยจากพันล้านไปหมื่นล้านใช้เวลานานไหม เต้ยก็จะตอบว่าก็ไม่นานนะ 8 เดือน แล้วเวลามีคนถามเต้ยว่าอาจารย์คะออกคอร์สเนี้ยใช้เวลานานไหมเต้ยจะตอบว่า 8 เดือนค่ะ เพราะว่าเต้ยมีโมเดล 8 เดือน ทุกอย่างใช้เวลา 8 เดือน บอกเลยว่ามันง่ายมาก แค่ทุกคนเข้าใจว่า การเทรดใช้หนี้เนี่ยมันไม่ผิดหรอก แต่พลังของเราความคิดของเรา เวลาที่เรามาเทรดแล้วเราบอกเทรดใช้หนี้เนี่ย ความคิดของเราอ่ะมันจะกังวลว่ามันจะได้กำไรไหม เงินกูจะพอไหม วันนี้กูจะกดแล้วมันจะบวกไหม วันนี้จะเป็นไปตามแผนหรือเปล่า วันนี้จะได้เทรดไหมเนี่ย มันมีแต่ความคิดความกลัวความกังวล ความไม่มั่นใจ ความไม่มั่นคงในชีวิต มันมีแต่พลังงานของพลังงานลบอะเวลาที่เรามาเทรดอะมันก็เลยแบบเป็นพลังงานที่ไม่ได้ส่งเสริมให้คุณมีผลลัพธ์ที่ดีเลย นึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยพอเราเปลี่ยนพลังงานไปโฟกัสที่เป้าหมายของเราเราย้ายโฟกัสเลยค่ะไปโฟกัสที่เป้าหมายของเราเลยโดยที่เราไม่ได้ไปกังวลกับไอ้เงินจะพอไหมจะเทรดได้ไหมน่ะพลังงานของคุณอ่ะมันจะไปหมดกับเรื่องลบๆอ่ะ นึกออกใช่ไหมให้ย้ายมา อยู่ในฝั่งของพลังงานดีๆ คิดเรื่องดีๆนะคิดถึงเป้าหมายโฟกัสอย่างจริงจังว่าเทรดยังไงสนุกกับการเทรดฝึกฝนการเทรดฝึกวาดภาพให้เชี่ยวชาญ ฝึกวาดภาพให้เชี่ยวชาญจนคุณเข้าใจนะคุณก็จะสนุกกับการเทรดโฟกัสเข้าเทรดแล้วที่สำคัญนะถ้าคุณมี BPM ของตัวเองเดือนละแสนเดือนละล้านง่ายมากสำหรับคุณถ้าสนใจนะคะให้ติดตาม เร็วๆนี้นะเต้ยเปิดโปรเจกต์นะคะเต้ยตั้งใจแล้วว่าเป็นเดือนกันยา เริ่มเดือนกันยายนนะเราจะเริ่มเดือนกันยายนแล้วเราจะฝึกกัน1เดือนเต็มๆมีการเรียนวางระบบการเรียนให้ด้วยว่าคุณต้องเรียนแบบนี้เรียนแบบนี้เรียนแบบนี้คุณต้องรู้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้และมีการสอบด้วยนะ ต่อให้วันนี้คุณไม่ใช่นักเรียนใน Academy คุณไม่อยู่ในระบบของเรา แต่เต้เปิดให้โปรเจกต์นี้คุณได้เรียนรู้ฟรีค่ะคุณไหวไหมแต่คุณต้องสัญญาว่า1เดือนนะ ดังนั้นเนี่ยเต้เชื่อว่าโปรเจกต์นี้นะคะถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องที่จะได้พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดเป็น1เดือนที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตอย่างแท้จริงนะวันนี้คุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยฉันไม่เคยเรียนกับบราโวเลยฉันไม่เคยเป็นนักเรียนของบราโวเลยเนี่ยอาจารย์เต้ยจะสอนอย่างนั้นจริงหรือเปล่าถ้าอยากรู้ก็เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยกันเดี๋ยวรอติดตามที่หน้าเพจนะคะถ้าหากว่าเราเปิดรับสมัครเมื่อไหร่หรือประกาศเมื่อไหร่นะคะคุณต้องรีบเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในห้องให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ